ขาคือแม่งสั่นมากอะ
ไปแล้วครับ พร้อมครับพายเรือกัน
พายเรือพาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ YouTube เที่ยวภาคกลาง
เที่ยวภาคกลางนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่กิฟต์
เรามาพาย SUP board กันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
โอเค Sweep SUP House ครับอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับผม
ใช่ค่ะ
ด้านหลังเราเนี่ยเลย
สมุทรสงครามมีที่พาย SUP board ด้วยเหรอคะนี่เพิ่งรู้นะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับเนี่ยวันนี้ ว่ามีที่นี่ด้วยให้พาย
เปิดประสบการณ์ใหม่ในการเที่ยวอัมพวาค่ะ เราจะมาพาย SUP board กันที่แม่น้ำแม่กลอง เวลาเรามาสมุทรสงครามอะเราจะนึกถึงอะไร เวลามาเที่ยว
ผมเนี่ยนึกถึงล่องเรือชมหิ่งห้อยที่อัมพวา
หรอ พี่นึกถึงเดินหาของกิน ตาม
<laughs> เยี่ยม
ตลาดร่มภู
เดี๋ยววันหลังถ้าผมมีโอกาสผมคงต้องไปบ้างละ
ของกินไว้ก่อน ได้พักเรื่องของกินไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันมา burn ไขมันค่ะ
อ่ะได้ ครับ SUP board ระยะทางสบายๆไม่ไกลมากนะครับ เราก็จะพายกันไปที่ตามแม่น้ำแม่กลอง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ที่สำคัญนะ เราจะได้พาย SUP ไปคาเฟ่ด้วย
จริงเหรอฮะ
หนีไม่พ้นเรื่องของกินอีกแล้วอ่ะ
สุดยอดน่าจะถูกใจพี่กิฟต์แน่เลยเนี่ย
มาก
<laughs> คาเฟ่ที่ว่านั้นชื่อ
สมดุลคาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่ที่เป็นวิวท่ามกลางสวน
โอเค
แล้วนอกจากจะมีกาแฟแล้วนะ เขายังมีอาหารที่เสิร์ฟในลักษณะของ
อืม
Farm to Table ด้วย เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยเขาก็จะปลูกแล้วเขาก็จะนำเอามาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร
ครับ โอ้วันนี้ไม่ธรรมดาแน่เลย มันไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะ ขับรถมานิดเดียวก็เราก็ได้มาพาย SUP board ชมบรรยากาศ
ไม่เกินชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงค่ะ
ริมแม่น้ำแล้วสวยงามมาก เออ วันนี้ภาคกลางเราพามาเที่ยว แปลกใหม่อีกแล้ว ตามกันมา เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า วันนี้เราพาไปภาพระหว่างทางเป็นยังไงเนาะมา
โอเค Open to the new shade ค่ะ
ได้ครับไปครับ อ่ะ
ก่อนที่เราจะพาย SUP นะคะ
สวัสดี
เราก็ต้องมาเรียนวิธีการพาย SUP ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เรามี
ใช่ครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษของ
ขอแนะนำให้พบกับคุณกิ้งค่ะ คุณ
คุณกิ้งครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับคุณกิ้ง
ที่นี่นอกจากพาย SUP แล้วมีอะไรบ้างคะคุณกิ้งแนะนำหน่อยได้ไหม
ก็ที่นี่นะคะจะ
อืม
Sweep SUP House เราเปิดเป็นโรงเรียนสอนพาย SUP นะคะสำหรับ beginner คนที่ไม่เคยพายเลยเนี่ยรับรองว่ากลับไปพายได้แน่นอน หรือว่าถ้าคนไหนที่พาย SUP อยู่แล้วเนี่ยเราก็มีการรับจัดทริปนะคะเป็น private trip หรือว่าเราก็จะจัดทริปอยู่แล้วเป็น
อืม
ทุกๆเดือนนะคะ ก็จะพาไปสวนผลไม้บ้าง พาไปตลาดน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ลองมาพายกันนะคะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมาพาย SUP ที่นี่เนี่ยเขาก็สามารถมาพักที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะตั้งอยู่ในรีสอร์ทเลยนะคะ เป็นบ้านริมน้ำ Homestay and Resort นะคะ คนที่อยากจะแบบตื่นเช้ามาพายเช้าๆเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ พักที่นี่ได้เลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆบรรยากาศก็ดีนะคะ
บรรยากาศดีมาก ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองมาดูนะครับ รอบๆตัวผมตอนนี้บรรยากาศดีมากๆ และตอนนี้เราช่วงเช้าเนาะอากาศมันไม่ร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ไหนครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนลองพายกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไประยะแบบใกล้ๆค่ะ โลครึ่งเราจะไปที่สมดุล Agroforestry Cafe นะคะ เป็น
ครับ
คาเฟ่ที่เป็นมีเกษตรอินทรีย์นะคะ มีปลูกผักเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างที่ร้านก็จะเป็นออร์แกนิกนะคะ
ครับแต่ก่อนจะไป
อาหารอร่อยใช่ไหมคะคุณกิ้ง
ค่ะขนมก็มีค่ะ
พี่กิฟ พี่กิฟครับแต่ก่อนจะไปถ้าเราพายไม่เป็นเราก็ไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
พี่กำลังคิดประเด็นอื่นอยู่พี่กำลังคิดว่าแคลอรี่ที่เราพาย
จะกินอะไรดี
SUP ไปเนี่ยจะสมดุลกับแคลอรี่ที่เรานำเข้าหรือเปล่า
อ๋อ
ดูแล้วอาจจะต้องกินต้องพายสักสองสามรอบนะคะ ไปกลับ
โอเคเดี๋ยวขอฝึก skill ก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้คุณกิ้งช่วยสอนดีกว่านะพี่กิ้ง
ได
ได้
้เลย
โอเคคุณกิ้ง
ได้
ค่ะ
มันมีความยากมันมีความง่ายไหมในการจะพายซับเนี่ยครับหรือว่าใครที่ไม่เคย มีพื้นฐานการพายเรือก็สามารถมาเรียนรู้กันได้ง่ายๆเลยครับคุณกิ้ง
เรียนรู้กันได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีให้ลองพายใกล้ๆกันก่อนเนาะแบบว่าลองเรียนการบังคับทิศทางอะไรเงี้ยว่าอยู่ในน้ำจริงแล้วเราโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาออกไป
อืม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  ครับ ครับ การขึ้นการลงอะไรซับบอร์ดด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะสอน safety ตั้งแต่อุปกรณ์ safety ถ้าสมมุติแบบเจอเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นอย่างเช่นตกน้ำหรือจะเจอเรือคลื่นจากเรืออะไรเงี้ยเราจะทำยังไงนะคะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวจะ มาเรียนกันวันนี้
ได้วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันเดี๋ยวค่อยติดตามเนาะวันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะโอเคครับ
ลงได้ไหม
หนักไหม
หัวท้ายก็ได้ค่ะ
หนักปะ
ได้ได้ได้แต่ว่ากลัวจะ
อ่าเอาลงแล้วนะ
เออนี่คือการวิธีเอาลงใช่ไหม เอาไว้บนหัวก่อน
ครับ ไม่หนักเลยครับ
ไม่หนักอะครับ
ไม่หนักครับ
ทำไมเสียงเหมือนหนักครับ โอ้ยอย่าแอน
แอนเลยฮะ
ค่ะก่อนลงนะคะทุกคนต้องมีชูชีพนะคะเพราะว่าในฐานะที่เราเป็น beginner เนาะนักท่องเที่ยว ต้องมีชูชีพนะคะเป็นกีฬาทางน้ำเผื่อเวลาเราตกน้ำไปเราจะได้ไม่แพนิคนะคะ
ค่ะ
ไหนโชว์ตาหน่อยสิ
ค่ะนี่
ชะแด
น่ารักมาก
เลือกด้วยครับ
เอาอันไหนดีครับตั้ม
สีฟ้าได้เลยฮะ
ได้ค่ะ
จะได้เข้าชุด
อ่า
อ่ะได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ค่ะหลวงพ่อ
สักครู่นะโยม ขออาตมาเลี้ยวเรือก่อน อย่างละ เสียงดังกันจะเดี๋ยวใส่บาตรกันได้แล้วเนี่ย
ที่แบบว่าอยากใส่บาตรตอนเช้า
อย่าลืมล้างมือนะคะหลวงพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับ พร้อมครับพายเรือกัน
พายเรือพายซับ
มันก็ยังเรืออยู่
เราจะพายซับ
ก็นี่ไงก็ให้ช่วยแก้ไง
อ๋อเป็นมุกโอเคเราจะพายซับกันที่แม่น้ำแม่กลองครับไปกัน
ไปครับเราพร้อมแล้วครับไปพายซับกันที่แม่น้ำแม่กลองครับทุกคน
พายเรือ
ครับ
อ๋อพายซับ
ถูกแล้ว
ไปเราไปพายซับที่แม่น้ำแม่กลองไงครับ
ไปครับ
ไปเที่ยวกัน ท่านผู้ชมครับ instructor เราลืมไม้พายนะครับ คือ instructor เราลืมไม้พายนะฮะ กูจะตกน้ำไหมก่อน
อันหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม
แต่มันยิ้ม อย่าเพิ่งกลับบ้านตกน้ำ
อาการเป็นไงครับวิดีโอครับไม่ได้ถ่ายรูปมันวิดีโอครับ
เอาวิดีโอเหรอขอโทษ อาการเป็นไงอาการไม่เป็นไร แค่เหนื่อยตอนขึ้นบอร์ดตอนตกน้ำแค่นั้นแหละ แค่เหนื่อยจริงแต่สนุกครับสนุกมากต้องบอกว่าใครไม่เคยพายซับนะมาพายที่นี่ได้ beginner ไม่เคยพายเลยมี instructor สอนสุดยอดมากแล้วก็พายแค่ไม่ไกลมากกำลังดีแล้วก็เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟข้างในกันพายเสร็จแล้วดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวก็พายกลับ แต่จะไม่ตกน้ำอีกแล้ว รอดูแล้วกันนะ
ตาม
นี่แหละครับท่านผู้ชม กับการพาย SUP board ในเมืองรอง <laughs> บอกเลยว่าเปียก
เปียกครับ
มันมาก
มาแล้วต้องเปียกพี่บอล
ใช่
ถ้ามาแล้วไม่เปียกไม่ได้
ก็ เออเนาะมันต้องเปียกมันต้องสนุกต้องสะใจแบบนี้ ก็อยากให้ติดตามครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ของสำนักงานสมุทรสงครามมีอะไรเล่าขายของขายของ
ตอนนี้นะคะ กิจกรรมพาย SUP board ค่ะ ตอบโจทย์กับโครงการ Amazing วิถีใหม่ at สมุทรสงครามสมุทรสาครค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่นี่ด้วยนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่ค่ะ
เรามีการกิจกรรมพาย SUP board นอกเหนือจากที่นี่พี่ตั้มมีที่ไหนอีก
ที่ประจวบนะครับ ทางททสำนักงานประจวบเรามีโครงการคิดถึง
คิดแล้วพายให้ถึง
คิดและพายให้ถึงนะครับ
อันนี้เราพาย SUP ในแม่น้ำเนาะในแม่น้ำแม่กลองใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าของประจวบเนี่ย
ที่นู่น
ทะเล
ทะเลครับ
ที่อ่าวประจวบอ่าวประจวบอ่าวมะนาวอะไรเงี้ยครับ
สนุกสนุกเหมือนกัน
ติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ตรงไหนข้างบนข้างล่างข้างบนนะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะ
YouTube <laughs>
ว่าจะไปหาดูได้ที่ไหนนะครับ คิดแล้วพายให้ถึงของสำนักงานประจวบคีรีขันธ์กับอย่าลืม
ประจวบคีรีขันธ์
Amazing วิถีใหม่เที่ยวไทยไม่ตกเทรนด์ที่สมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ
สมุทรสงคราม
วันนี้เที่ยวภาคกลางไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Channel เที่ยวภาคกลางกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย